ทยาคมอำเภอเวียงป่าเป้าส่งเข้าประกวดครับ
ค่ะก็ท่านอนันต์ นะคะ สุนทรพานรินนะคะท่านปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารนะคะนี่ก็คือสาวงามอำเภอเวียงป่าเป้าอีกท่านหนึ่งที่เขาเรามานะคะ
จะเฉือนก็ตรงนี้แหละครับลูกโป่งลูกโป่งครับเชิญครับ
ใช่ นะคะ ค่ะและสาวงามหมายเลขต่อไปค่ะสาวงามหมายเลขยี่สิบห้านางสาวธิดาพรอมรวาสินกุลชื่อเล่นน้องหญิงค่ะ เธอมีอายุสิบเจ็ดปี สัดส่วนสามสิบสอง ยี่สิบสาม สามสิบห้า ส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบสองเซนติเมตรน้ำหนักห้าสิบกิโลกรัมเธอเป็นชาวจินยูนานค่ะกำลังศึกษาอยู่ชั้นม ห้า โรงเรียนวาวีวิทยาคม อำเภอแม่สวยส่งเข้าประกวดค่ะ
เอาแม่สวยขอเสียงหน่อย <laughs> วันนี้ท่านในอำเภอพิพัฒน์ประจันเขต
ท่านนายอำเภอพิพัฒน์มาเองเลยวันนี้นะคะ
ครับผม
โอ้โห
เห็นมีปอไพศาลเนี่ยนะ
ปไพศาลบอกอันนี้แน่นอนอยู่แล้ว
ทองแทนนามสกุลเดียวเนี้ยไพศาลทองแทนเท่านั้นเอาพี่น้องแม่สวยขอเสียงอีกทีนะครับ
โอ้โหพี่น้องวาวีนะคะ
เบาอีกนิดหนึ่ง เบาเพราะเสียงลูกโป่งนะ
ลูกโป่งลูกโป่งลูกโป่งเคลื่อนไหวได้เลยค่ะแม่สวยนะคะ
หมายเลขต่อไปครับหมายเลขยี่สิบหกนางสาวผัดดวงแก้ว ชื่อเล่นแป้งอายุสิบแปดปีสัดส่วนสามสิบสี่ ยี่สิบเก้า สามสิบห้า สูงหนึ่งร้อยหกสิบห้า น้ำหนักห้าสิบสามเป็นพี่น้องไทยลือครับ เธอกำลังศึกษาระดับชั้นม สี่ โรงเรียนแม่สายประสิทธิศาสตร์อำเภอแม่สายส่งเข้าประกวดครับ
ค่ะท่านโสพลชุ่มชูจันทร์นะคะเสียงยังดังกึกก้องเลยแม่สายนะคะ โอ้โห คณะกรรมการต้องพิจารณาอย่าง ละเอียดเลยตอนนี้นะคะเพราะว่าจากยี่สิบห้าสาวงามก็จะเหลือเพียงยี่สิบสาวงามเท่านั้นนะคะและสาวงามที่เข้ารอบท่านต่อไปได้แก่สาวงามหมายเลขยี่สิบแปดนางสาวสายสุรีแซ่หาวชื่อเล่นน้องกลิ่งค่ะ เธออายุสิบเก้าปีสัดส่วนยี่สิบเก้า ยี่สิบสาม สามสิบสามส่วนสูงหนึ่งร้อยห้าสิบห้าเซนติเมตรน้ำหนักสี่สิบสี่กิโลกรัมเธอเป็นชาวไทยภูเขาเผ่ามงค่ะกำลังศึกษาอยู่ชั้นปวสปีที่หนึ่งวิทยาลัยเกษตรเชียงรายอำเภอพญาเม็งรายส่งเข้าประกวดค่ะ
โดยท่านนายอำเภอวิชัยจิรฉัตรมงคลครับ ขอเสียงพญาเมงรายดังๆหน่อยครับ พญาเมงราย
โอ้โหอยู่นะคะอยู่ด้านหน้านะคะ
มาน้อยแต่เสียงดัง
ค่ะ
สาวงามต่อไปครับหมายเลข ยี่สิบเก้าครับ หมายเลขยี่สิบเก้านางสาวเจนจิราแซ่ว่าง ชื่อเล่นแอน อายุยี่สิบสี่ สัดส่วนสามสิบ ยี่สิบสอง สามสิบห้า สูงหนึ่งร้อยห้าสิบห้า น้ำหนักสี่สิบห้าเป็นพี่น้องอิ่วเมียน จบการศึกษาระดับปริญญาตรีปัจจุบันทำงานอยู่ที่โรงสีพันธารักษ์ป่าซางแม่จัน และอำเภอแม่จันส่งเข้าประกวดครับ
ค่ะท่านในอำเภอสมชัยรุ่งสาครมาอีกแล้วมาอีกแล้วแม่จันนะคะรักจริงๆรักแม่จันนะคะเยี่ยมนะคะ
ให้มั่นจิต
โอ้โหลูกโป่งทำงานได้เลยค่ะตอนนี้นะคะ
ครับ
สาวงามของท่านจะได้เป็นขวัญใจชาวดอยเราตัดสินกันด้วยลูกโป่งนะคะ และสาวงามหมายเลขต่อไปค่ะสาวงามหมายเลขสามสิบนางสาวสุนิสาแก่นคำชื่อเล่นน้องนุ่นค่ะเธอมีอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี สัดส่วน สามสิบเอ็ด ยี่สิบสาม สามสิบสี่ ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบหก เซนติเมตร น้ำหนัก สี่สิบหก กิโลกรัมเธอเป็นชาวไทยใหญ่ค่ะกำลังศึกษาอยู่ชั้นปวสปีที่หนึ่งวิทยาลัยอาชีวศึกษาเชียงรายอำเภอแม่จันส่งเข้าประกวดค่ะ
อีกแล้วครับท่านแม่
โอ้วันนี้แม่จันเข้ารอบหลายคนหลายสาวงามนะคะ
ไอลมหายใจของเธอออกมาเป็นควันเลยนะ อ้าวชาวแม่จันเชียร์กันหน่อยนะครับนี่เข้ารอบมาแล้ว น้องนุ่นนะครับต่อไปครับหมายเลขสามสิบเอ็ดครับ นางสาววรดีสกุลเรือง ชื่อเล่นพร อายุสิบแปด สัดส่วนสามสิบสอง ยี่สิบสี่ สามสิบห้าสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าน้ำหนักห้าสิบสี่เป็นพี่น้องล้วนะครับกำลังศึกษาระดับชั้นปวชปีที่สามโรงเรียนวิรุณบ